สะโพกด้า มาล่ามงเหรอคะ
ค่ะ
ล่ายังไงคะ
ล่าใจพี่อิงฟ้าค่ะ
แต่พี่ยังไม่เห็นสะโพกหนูนะ
ถ้าอยากเห็นสะโพกหนู อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตัดหนูตุ๊บนะคะ ต้องให้หนูเข้ารอบมาดูรอบชุดพายมันและชุดลาตี รับรองแม่แม่กระเทย และท่านคณะกรรมการประทับใจอึ้งตาแตกค่ะ
น้องดาด้ามาแล้ว เป็นไง
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห ชุดอลังการงานสร้างมากนะ
ใช่ค่ะ วันนี้แบบเป็นชุดคอนเซปต์ในแบบตุ๊กตาค่ะ เพราะว่าดาด้านะคะ หลาย ๆ คนจะเห็นว่าดาด้ามีลุคที่อ่อนหวานค่ะ แต่อยากบอกว่าลุคอ่อนหวานนี้ก็มีความแซ่บค่ะ เดี๋ยวต้องมารอดูในรอบช่วงแถลงข่าวตอนดึกนะคะ
นี่ ฝากเลยฝากเนื้อฝากตัวเลยเรียบร้อย ขอกำลังใจจากคนดูหน่อย ดูไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เลยนะ
โอ้ตอนแรกตื่นเต้นมากค่ะ แต่ว่าได้กำลังใจจากพี่ๆ แล้วก็พี่ๆ หลาย ๆ คนค่ะ ค่ะ ยังไงนะคะดาด้าขอฝากเป็นกำลังใจให้กับดาด้านะคะ ในรอบการประกวดมิสแกรนด์สระบุรีรอบออดิชั่นนี้ค่ะ รับรองว่าถ้าดาด้าได้เข้ารอบนะคะ ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะ
นี่เขาเปลี่ยนลุคเหมือนกันนะ เออ เพราะว่าเราเคยเจอกันหลายจังหวัดอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะเคยเจอฉะเชิงเทราล่าสุดเลย
อ่าใช่ แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าก็เอาสิ่งที่คณะกรรมการเคยบอกเราเนี่ยไปปรับด้วย
ใช่
นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องดาด้านะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วเจอกันนะคะ